เฮ้ย เบื่อโคตรโคตร วันหยุดทั้งทีทำไมมันว่างเปล่าขนาดนี้นะ ผมว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ช่วงเวลาแบบนี้มันชวนให้หงุดหงิดจริง ๆ เปิดมือถือไถฟีดวนไปวนมา ก็มีแต่เรื่องเดิมๆ เซ็ง เมื่อวานเพื่อนผมทักมา เฮ้ยทำอะไรอยู่ ว่างปะ ไปดิ ไปปีนผาจำลองกัน ตอนแรกผมก็แบบ ปีนผา บ้าปะเนี่ย ไม่ใช่แนว แต่คิดไปคิดมา เออ ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหาย พอไปถึงผมก็เหวอเลย คนเยอะมาก แต่ละคนปีนกันคล่องแคล่วมาก ผมยืนมองแล้วก็แอบท้อ แต่ก็ฮึดสู้ ลองสักตั้ง กว่าจะปีนถึงยอดได้ เล่นเอาหอบแหก แต่พอขึ้นไปถึงแล้วมองลงมาข้างล่าง โห วิวสวยมาก หายเบื่อเป็นปลิดทิ้ง สรุปคือการแก้เบื่อที่ดีที่สุด คือการลองทำอะไรใหม่ๆ นี่แหละครับ อย่าจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ ออกไปเปิดโลก หาอะไรสนุกๆทำบ้าง ชีวิตมันจะได้มีสีสันมากขึ้นนะครับ